بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรม อบรมผู้ปกครองและก็เด็กกำพร้าในตอนที่ 25 โดยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินญามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่ผู้แต่ง มีชื่อว่าอัชเชค อิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เป็นหนังสือต้นฉบับที่เรียบเรียง โดยนำหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของจรรยามารยาทหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่ผู้อธิบายมีชื่อว่าอัชเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลละห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์วันนี้เรามาพูดถึง ในเรื่องการทำความดีต่อเพื่อนบ้านถึงแม้ดูเล็กน้อยก็ตาม หะดีษบทนี้เป็นหะดีษ ในลำดับที่ 11 โดยมีการรายงานจาก ก่อนหน้านี้นั่นก็คือท่านอบีซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาตอบัคตามะรกะฟะอักซิรมาอะฮาวะตะอะฮัดจีรอนะกะ อัครญะฮูมุสลิมหะดีษบทนี้ท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อท่านปรุงอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้มน้ำซุปเนื้อฟะอักซิรมาอะฮา จงเพิ่มน้ำให้มากวะตะอะฮัดจีรอนักและเพื่อให้อาหารแก่เพื่อนบ้านของท่าน หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม รหัสหะดีษ2625ลองมาดูความหมายของหะดีษบทนี้หะดีษบทนี้บรรดานักวิชาการได้อธิบายว่าเป็นการอะไรทำความดีต่อเพื่อนบ้าน หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มาเสริมในหะดีษก่อนหน้าที่เรานั้นได้พูดถึงในเรื่องของการประพฤติดีต่อเพื่อนบ้านการให้เกียรติแก่เพื่อนบ้านการไม่สร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน และในหะดีษนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับการอะไร การทำความดีถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเล็กน้อยก็ตาม ในกรณีที่ปรุงอาหารทำอาหาร ซุปแกงเนื้ออย่างนี้เป็นต้น อย่างดังนั้นคนที่ คนที่ทำกับข้าวพยายามเผื่อให้กับคนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงเพื่อที่จะให้เขาได้แบ่งปันในเรื่องของอาหารฟะตุกซิบมาอาหาดังนั้นถ้าหากว่าเป็นซุปเนื้อหรือเป็นแกง ต่างๆที่เรานั้นทานอยู่เป็นประจำพยายามที่จะเผื่อให้กับคนข้างบ้านในกรณีที่เป็นซุปเนื้อก็เพิ่มน้ำให้เยอะๆเพื่อที่จะเผื่อคนข้างบ้านเพื่อที่จะ แชร์กัน ในอาหารที่เรานั้นกินอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความดีหนึ่งที่มันอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่เล็กน้อยแต่เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับบางคน เพราะเพื่อนบ้านบางครั้งอาจจะมีฐานะที่ไม่เท่าเทียมกันดังนั้น การที่เราให้อาหารแก่คนเพื่อนบ้านอาจจะเป็นสร้าง มิตรหรือเป็นการเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านนั้นมีความยากลำบากอยู่ในความลำบากตกระกำลำบากสิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสำหรับคนที่เป็นเพื่อนบ้านเขาจะต้องสอดส่องดูแลคนใกล้ชิดคนที่เป็นเพื่อนบ้านคนที่อยู่ชายคาเดียวกัน บันกอดยูลากีฮาจตันอินดันจารวะกอดยุดคินอัสซุรูรอะลันจารบางครั้งการที่เราเผื่อแผ่การที่เราถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันในอนาคตฟะไกฟะอิซาอะตัยตะฮู ชัยอันฆอยรอนมะรัก ท่านเชคได้กล่าวว่าถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยให้อาหารโดยที่ไม่ใช่เป็นซุปเนื้อหรือเป็นอาหารที่ชั้นเลิศอาหารที่ดีกว่านั้น สิ่งเหล่านี้ จะเป็นการสร้างความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น หรือเป็นการให้อาหารให้ผลไม้ให้รากไม้ให้อาหารที่เป็นอะไรเป็นสมุนไพรให้ในเรื่องของเสื้อผ้าให้ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลในอนาคตและเป็นการ สร้างในเรื่องของผลบุญ แก่คนที่ประพฤติปฏิบัติ กับเพื่อนบ้านดังนั้นการที่เราเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันถือเป็นสิ่งที่ดีมีหะดีษบทหนึ่งที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอะห์มัด และในบันทึกของอิหม่ามอัดดารอนี ดาริมี รหัสหะดีษ2442และบันทึกของอิหม่ามอัตติรมิซี1944เป็นหะดีษที่อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษมัรฟูอ์นั่นเองท่านนบีได้กล่าวว่าค็อยรุนอัศฮาบค็อยรุฮุมลิซอฮิบิฮิวะค็อยรุนจีรอนีค็อยรุฮุมลิจาริฮิ หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่อยู่ในสถานะซอฮีฮ์ ท่านนบีได้กล่าวว่า สหายที่ดีที่สุดคือสหายที่หยิบยื่น ความดีให้ต่อกัน วะค็อยรุนจีรอนิ ค็อยรุฮุมลีจาริฮี และเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดคือเพื่อนบ้านที่หยิบยื่นความดีให้ต่อกัน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ส่งเสริมให้เรานั้นทำดีต่อเพื่อนบ้าน ทำดีต่อคนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องเอาใจใส่ต่อกัน และท่านอิบนุอัลลานท่านได้กล่าวในหนังสือของท่านดาลีลุลฟาลิฮินเล่มที่2หน้าที่136ท่านได้อธิบายว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มีการอะไรส่งเสริมให้เกิด การเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันและเป็นการสร้าง อันไมตรีต่อกันและบ่งบอกถึง เอกลักษณ์ของการมีมารยาทที่ดีงามและเป็นการส่งเสริมแนะนำช่วยเหลือเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลตามมาเพื่อที่จะให้ เพื่อนบ้านนั้นเกิดความรู้สึกดีต่อกันเพื่อที่จะสร้างสัมพันธ์ไมตรีต่อกันความสนิทสนมต่อกันวะลัมมายะฮซุนบิฮิมินันมันฟะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะทำให้เพื่อนบ้านของเรานั้นได้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือเพื่อที่จะให้พี่น้องของเขาที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงไม่อดอยาก สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ลงมาดูบางครั้งเนี่ย คนที่ทำอาหารเนี่ยอาจจะอะไรสร้างความเดือดร้อนให้กับคนข้างบ้านเมื่อเวลาปรุงอาหารกลิ่นอาหารเหล่านี้มันฟุ้งไปถึงจมูกของคนข้างบ้านสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นอะไรก็เรียกว่า มันทำให้บุคคลที่อยู่ข้างบ้านนั้นเกิดความอยากที่จะกินด้วยบางคนเนี่ยทำอาหารเนี่ยพี่น้องบางคนทำอาหารเหล่านั้นเนี่ยมันติดจมูกจนกระทั่งเพื่อนบ้านเนี่ยอยากที่จะกินด้วย แต่เขา ไม่อยากที่จะไปขอดังนั้นในฐานะที่เราทำอาหารและกลิ่นอาหารนั้นมันฟุ้งไปอย่างเพื่อนบ้านของเขาอย่างน้อยๆก็ต้องแบ่งบ้างเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันบางครั้งอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องของเขาที่อยู่ข้างบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นเด็กกำพร้าหรือหญิงม่ายสิ่งเหล่านี้ คนที่มีสภาพอย่างนี้บางครั้งอาจจะตกระกำลำบากบางครั้งอาจจะต้องการอาหารต้องการที่พึ่งสิ่งเหล่านี้คนที่อยู่ข้างบ้านเขาจะต้องเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันจะต้องอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันดังนั้น เรา มาเถอะมาสู่การช่วยเหลือพี่น้องของเราถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาหารเล็กน้อยก็ตามพยายามเผื่อแผ่เพื่อนบ้านเพื่อที่จะให้เขานั้นได้กินเหมือนที่เรานั้นได้กินก็ขอฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับการประพฤติดีต่อเพื่อนบ้านก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อใน ตอนที่26ด้วยการนำหนังสือที่เกี่ยวข้องกับมารยาทก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์